การงานของคนที่เกิดวันพฤหัสนะครับ ขึ้นมาคือไพ่เดอะมูน การเงินของคนที่เกิดวันพฤหัสขึ้นมานี่ก็วิญญาณหลุดออกจากร่างเหมือนกันนะครับเป็น <coughs> อันนี้ไพ่จริงไปนี้เอ่อควีนควีนดาบนะครับ ความรักของคนที่เกิดวันพฤหัสขึ้นมานะครับ เป็นไพ่ห้าดาบ
ใช่ใช่ทีนี้สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะครับ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์อย่างเงี้ยวันพฤหัสปกติเป็นยังไงนะถูกไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ
ในเรื่องของการงานคนวันพฤหัสเป็นไงครับอาจารย์ครับเชิญครับ
การงานของคนที่เกิดวันพฤหัสนะครับ ขึ้นมาคือไพ่เดอะมูน
อืม
ไพ่เดอะมูนเนี่ยการงานของคนในวันพฤหัสสัปดาห์ที่ถึงนี้ของคุณเนี่ยให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องความเครียด แล้วก็เอ่อ อาจจะเป็นแบบคู่แข่งทางการค้าหรือเพื่อนร่วมงานคุณอะไรคุณเนี่ย ใส่ร้ายป้ายสีนินทาซุบซิบอะไรอ่าจะเจอแบบเรื่อง
อืม
gossip ประมาณนี้
ครับครับครับ ในเรื่องของการ เงินฮะ
ครับ
การเงินครับคนที่เกิด
การเงินคนที่เกิดวันพฤหัส
พฤหัสครับพฤหัสการเงินครับเป็นไงครับอาจารย์
การเงินของคนที่เกิดวันพฤหัสขึ้นมานี่ก็วิญญาณหลุดออกจากร่างเหมือนกันนะครับเป็น <coughs> อันนี้ไพ่จริงไปนี้เอ่อควีนควีนดาบนะครับ เป็นลักษณะของควีนดาบเพราะฉะนั้นการงานดาบเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาและอุปสรรค
ครับ
เอ่อการเงินสัปดาห์นี้ก็อาจจะหนักหน่อยอะไรหน่อยอ่าขึ้นมาอย่างนี้เพราะฉะนั้น
อืม
รายจ่ายพอดีแหละมันตรงกับช่วงสิ้นเดือนเงินเดือนออกด้วย
อ๋อใช่
แล้วก็ช่วงรายจ่ายด้วยสัปดาห์ถึงนี้นะครับ ก็ ลองวางแผนเรื่องของอะไรเกี่ยวกับเรื่องของรายจ่ายอะไรที่จำเป็นก่อนก็เคลียร์มันซะก่อนนะครับ อะไรที่ยังไม่จำเป็นก็เดี๋ยวค่อยไปผัดผ่อนกัน
อืม อ่าครับผมในเรื่องของความรักคนที่เกิดวันพฤหัสครับขออนุญาตนะครับขอ สัมผัสนิดนึงโอเค
สำหรับท่านใดที่เข้ามานะครับ
นี้
ฝากทักทายกันด้วยนะครับทักทายเข้ามา เดี๋ยวจากนี้อาจารย์ก็จะวิเคราะห์เบอร์โทรศัพท์หรือใครจะดูดวงหรือมีปัญหาคำถามอะไรก็สอบถามมันเข้ามาได้นะครับ เราพูดคุยเม้าท์มอยกัน
อืม อ่า
ความรักของคนที่เกิดวันพฤหัสขึ้นมานะครับ เป็นไพ่ห้าดาบ
อืม
ความรักห้าดาบ ความรักขึ้นมาเป็นลักษณะของหน้าไพ่เราจะเห็นเป็นลักษณะของคนที่นั่งอยู่ตรงประตูหน้าบ้านแล้วมีเถาวัลย์เหมือนกับแบบบ้านนี้นานแล้วฉันไม่ได้เข้าไปอ่ะ
อ่าอ่า
เพราะฉะนั้นความรักของคนที่เกิดพฤหัสช่วงสัปดาห์นี้อาจจะมีปัญหาเป็นปัญหาเก่าปัญหาที่แบบ ยืดเยื้อเออเรื้อรังอะไรอย่างเงี้ยครับ
เรื้อรัง เออยืดเยื้อเรื้อรัง
ดังนั้นเราจะเห็นว่าทางออกของเขาจริงเนี่ยว่า
ครับ
คุณไม่ควรที่แบบเก็บหรือปล่อยเอาไว้
อืม
หันหน้าเข้าหากันแล้วคุยกันให้เรียบร้อยนะครับ
อืม
ส่วนคนโสดเนี่ยใบนี้เองเนี่ยมันคือลักษณะของการที่ว่า คุณอาจจะผิดหวังเคยผิดหวังหรือว่าอะไรเงี้ยช่วงจังหวะเวลานี้ยังมีแบบกระทบกระเทือนเกี่ยวกับเรื่องความรักครั้งเก่ามันยังแบบยังไม่เปิดประตูหัวใจอะไรเงี้ยอ่ะคนโสดเปิดใจออกมากว้างๆครับยังไงคุณก็แฮปปี้อ่า
อืม แปลว่าเหมือนกับว่ายังจมอยู่กับอดีต
ใช่ครับ
อย่างเงี้ยแล้วก็คิดว่าไม่ไหวหรอกฉันไม่ได้
ใช่ครับ อ่าประมาณนั้น
ผมไม่ได้หรอกอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ยังขยงยังขยากอยู่
อ๋อโอเค